จากบันทึกคำสอนของขงจื้อตอนเหยียนหุย จือก้งถามว่าการปกครองคืออะไร คงจื้อตอบว่าคือการทำให้อาหารการกินสมบูรณ์กำลังทหารครบครัน และให้ความเชื่อใจกับประชาชน นี่คือการปกครอง จือก้งก็ถามต่อว่าในบรรดาสามสิ่งนี้หากให้ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะทิ้งสิ่งใดเป็นสิ่งแรก คงจื้อตอบว่า จงทิ้งกำลังทหาร จือก้งก็ถามต่อว่า หากต้องทิ้งหนึ่งในสองสิ่งที่เหลือ จะทิ้งสิ่งใดก่อน คงจื้อตอบว่า จงทิ้งเสบียง และกล่าวต่อว่า ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์ทุกคนย่อมตาย ไม่ว่าจะเพราะสงครามหรือความอดอยาก แต่หากไม่มีความเชื่อใจของประชาชนแล้ว ประเทศจะไม่สามารถอยู่ได้ ทั้งเสบียงและอาวุธรบ ต่างก็เป็นเงื่อนไขจำเป็นในการรักษาประเทศ ตอนที่ขงจื้อบอกเงื่อนไข3ข้อของการปกครองนี้ คงจื้อได้พูดถึงเสบียง และกองกำลังทหารก่อนก็จริง แต่หากต้องเลือกท่านไม่ได้เลือกเสบียงหรือกำลังทหาร แต่เลือกความเชื่อใจ นี่ไม่ได้หมายความว่าเสบียงหรือกำลังทหารไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่หมายความว่าหากความเชื่อใจความศรัทธาของประชาชนหมดลง ทั้งเสบียงและกองกำลังทหารก็ย่อมพังลงเช่นกัน ดังนั้นความเชื่อความศรัทธาของประชาชนจึงสำคัญที่สุด หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอเมริกาให้การสนับสนุนยุโรปที่แพ้สงครามเป็นอย่างมาก ส่วนประเทศที่เป็นอาชญากรสงครามที่แพ้สงครามไปอย่างญี่ปุ่นและเยอรมนี นักเศรษฐศาสตร์และนักปกครองกล่าวว่า หากให้ทุนกับประเทศด้อยพัฒนา การเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นไปได้ไม่ยาก แต่ประเทศแถบแอฟริกาอเมริกากลางและใต้รวมถึงเอเชีย แม้ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่จะช่วยเหลือประเทศด้อยพัฒนามากแค่ไหน ประเทศทั้งหลายก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้ นักเศรษฐศาสตร์สันนิษฐานว่า หากเกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจก็จะเกิดการพัฒนาทางสังคม แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น แม้จะมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจมากเพียงใด สังคมก็ไม่ได้พัฒนาไปตามที่คาดไว้ และเศรษฐกิจก็ไม่ได้เติบโตด้วยเช่นกันทำให้นักเศรษฐศาสตร์และนักสังคมศาสตร์หันมาให้ความสำคัญกับทุนทางสังคม หากไม่มีการเพิ่มพูนของทุนทางสังคมแล้ว แม้ว่าจะมีทุนทางด้านวัตถุมากเพียงใด ก็ไม่สามารถพัฒนาสังคมให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าอย่างนั้นทุนทางสังคมคืออะไร นักวิชาการที่วิจัยเกี่ยวกับทุนทางสังคม ต่างก็ให้คำนิยามที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เห็นตรงกันคือ ทุนทางสังคมไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูปธรรมมองเห็นได้ แต่เป็นนามธรรมที่เป็นพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล นักวิชาการกล่าวว่าปัจจัยต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของทุนทางสังคมได้แก่ ความเชื่อใจทางสังคม กฎเกณฑ์ ความซื่อสัตย์ ความสำรวม การเคารพกฎหมาย การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเครือข่ายทางสังคม ความร่วมมือสามัคคี การเข้าร่วมของพลเมือง การบริการสังคม การทำตามสัญญา การทำตามหน้าที่ทีมเวิร์ค ความใจดี ความร่วมมือ ความโปร่งใส ความสุจริต ความสะอาด ความหมั่นเพียร ความอ่อนน้อม ความดี การให้อภัย ปัจจัยของทุนทางสังคมเหล่านี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายทางการค้า และช่วยให้สังคมเกิดการขับเคลื่อน และกระตุ้นการพัฒนาของประชาธิปไตย แต่หากปัจจัยเหล่านี้อ่อนแอลงต่อให้เราเพิ่มทุนรูปธรรมมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้ ทุนทางสังคม ถ้ามองในมุมส่วนตัวแล้วอาจเป็นทุนรายบุคคลก็ได้ แต่ถ้ามองในมุมขององค์กรก็สามารถเป็นทุนขององค์กรได้เช่นกัน ซึ่งบุคคลหรือองค์กรที่ไม่มีหลักปฏิบัติเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่ามาตรฐาน จะเกิดความสำเร็จทางสังคมได้ยาก ในบรรดาทุนทางสังคมนี้ สิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญก็คือความเชื่อใจ ปี 1972 ศาสตราจารย์เคนเนธ โจเซฟ แอโร ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ ได้ย้ำว่าการขาดความเชื่อใจ เป็นสาเหตุหลักสำคัญที่ก่อให้เกิดช่องว่างระหว่างความจนและความรวยมากที่สุด และนั่นอธิบายได้ว่าสถานะความล้าหลังทางเศรษฐกิจโลกส่วนใหญ่ เกิดจากการขาดความเชื่อใจระหว่างการสื่อสาร และการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้ ทุนนามธรรมที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อใจ หากธุรกิจไม่ได้รับความเชื่อใจที่เกิดขึ้นระหว่างสปอนเซอร์และพาร์ทเนอร์ และไม่ได้รับความเชื่อใจจากสังคมและลูกค้าแล้วนั้น ธุรกิจนั้นก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ดังสำนวนที่เรียกว่ามูชินภูริปสามารถนำมาประยุกต์กับนักธุรกิจเครือข่ายได้เช่นกัน สำนวนนี้มีความหมายว่าหากไม่มีความเชื่อใจแล้วองค์กรก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ ในธุรกิจอื่นๆ ก็ใช้หลักการนี้เช่นกัน โดยเฉพาะในธุรกิจเครือข่าย หากไม่มีความเชื่อใจแล้วองค์กรก็จะพังลงทันที เพราะธุรกิจหรือนักธุรกิจส่วนหนึ่งที่บริหารธุรกิจโดยมิชอบทำให้คนในประเทศไม่ไว้ใจและไม่เชื่อถือในธุรกิจเครือข่าย แต่ความเชื่อใจไม่ได้สร้างได้เพียงวันหรือ2 วัน เราจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อสร้างความเชื่อใจ และเราจะต้องปฏิบัติตัวให้เวลาพิสูจน์ความเชื่อใจ แล้วเราจะได้รับความเชื่อใจนั้น และนี่จะทำให้ธุรกิจและนักธุรกิจเครือข่าย สามารถสร้างวัฒนธรรมการบริหารงานอย่างยุติธรรม และเติบโตร่วมกันได้ เพราะวัฒนธรรมคือแม่ ส่วนนโยบายและการกระทำคือลูก